စလို့တော့
ถ่ายแล้ว พร้อม ถ่ายแล้ว
โอเค
ตรวจรถยังอ่ะ โอ้ ดูรถยัง ดูกระจกยัง อ๋อเมื่อกี้เขาเรียกแล้วใช่ไหมว่ากระจกไม่สนิท มาข้างหน้านี้ นี่ไฟหน้าซ้ายแล้วก็ไล่มาตรงนี้ คนอย่างนี้แหละต้องอยู่แผนกล้าง
เนี่ยเดี๋ยวล้อเลย มาก็ต้องตาบ้านเราเลย มาต้องโจเลยเอ้ยก็รู้ ကြားထဲမှာလည်းကြားသူကြားထဲမှာမကွာ
ดูด้วยว่าแปลงอะไรดูด้วยไม่ได้ถูไปมั่ว
ကြားထဲမှာလည်းကွာ
เออ
အေးကြားထဲမှာပဲ
เออ
အေးဒါလည်းဒီမှာကြားမရှိတော့ဒီမှာလေ အေးခုနကကြားတာပြတာအေး အပေါ်ပါနေသူလား အပေါ်မှာသူလား
วิดีโอบันทึกไว้หมดนะเว้ยทำผิดทำถูกอะ
ရအောင်
ดีๆนะตกนะปืนแรงนะ
ออกมา
ดีๆนะ
ဟိုဘက်ညာတော့
<laughs> เฮ้ย จอไม่ปิดปืนให้ด้วยเหรอ อ้าว ก็ต้องรู้ด้วยสิ